ตอนนั้นเอง เดียเห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอสะดุ้ง ร่างหนึ่งที่เหมือนกับคนงานที่ถูกฟ้าผ่า ยกมือชี้ไปที่บอย เสียงหนึ่งเหมือนพูดในหัวว่า มึงลบหลู่กู มึงก็ต้องชดใช้ และบอยก็เริ่มรู้สึก เหมือนวิญญาณเหล่านั้นสามารถเข้ามาอยู่ในตัวเขาได้ ทั้งสี่คนต่างร้องโหยหวนและล้มลงกับพื้น พอพวกเขาลืมตา เมรุกลับเงียบสงัด ไม่มีร่างไหม้เกรียมอยู่เลย มีเพียงความเย็นวาบ และรอยเท้าดำๆที่ลอยอยู่บนปูน วันรุ่งขึ้น ทั้งสี่คนถูกพบโดยชาวบ้าน พวกเขาเดินโซซัดโซเซ ไม่มีสติ บอกไม่ถูกว่าตัวเองอยู่ที่ไหน และไม่สามารถอธิบายอะไรได้ พวกเขาเริ่มกลายเป็นคนบ้า ตามความหมายของชาวบ้าน ชาวบ้านเล่าว่า ตั้งแต่นั้นมา เมรุร้างหลังวัดป่า ยังคงยืนเด่นอยู่ในป่าไผ่ รอคนที่หลงกลไปล่วงเกินมันอีกครั้ง แต่มีบางสิ่งที่ยังไม่ชัดเจน ไม่มีใครแน่ใจว่า ร่างไหม้เกรียมที่เห็น เป็นวิญญาณคนงานจริงๆ หรือเป็นแค่จิตหลอนของวัยรุ่นที่มั่วสุมยาเสพติดกันเหล่านั้น แต่ในบางคืน เสียงขูดปูนยังคงดังออกมาจากเมรุ ยังมีรอยเท้าไม่ไหม้หลายรอย ปรากฏอยู่รอบๆเมรุร้าง แม้จะไม่มีใครเข้าไปมานานหลายปี